สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆ ราคาเบาๆอีกแล้วนะครับผม คลิปนี้เป็น ทาวน์เฮาส์นะครับทาวน์เฮาส์สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับผม หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ล้านบาทครับ หมู่บ้านธัญพรหนึ่งนะครับ ทำเลรังสิตคลองแปดผม มองทิศตะวันออกนะครับ ชื่อโครงการนะครับ หมู่บ้านธัญพรหนึ่ง ราคา หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ล้านบาทเท่านั้นนะครับ มีพื้นที่ใช้สอย ยี่สิบหก ตารางวานะครับ มีหนึ่งชั้นนะครับผม สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำนะครับ จอดรถได้หนึ่งคันนะครับผม หน้าบ้านก็ยังมีพื้นที่กว้างๆเหลือๆนะครับ ทำประโยชน์อย่างอื่นได้อีกนะครับผม พิกัดนะครับ อยู่หมู่บ้านธัญพรหนึ่ง ตำบลลำผักกูด อำเภอธัญบุรีนะครับ จังหวัดปทุมธานี ดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ พร้อมบริการทำสินเชื่อให้ฟรีนะครับผม ถ้าไม่ติดแบล็คลิสต์สามารถยื่นกู้ร่วมได้ถึง สาม คนเลยนะครับ จองก่อนยื่นเอกสารก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับผม นัดชมตัวบ้านติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนสามารถคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆจะเด้งขึ้นมานะครับ ตัวบ้านก็ยังสวยสะอาดเลยนะครับผม ไม่คาวไม่โทรมนะครับ ครับ ชุดสุขภัณฑ์พร้อมใช้เลยนะครับ พร้อมอยู่ได้เลยนะครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับผม ไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ